เมื่อผมติดอยู่ในอวกาศแล้วกลับบ้านไม่ได้ และซ้ำร้ายต้องมาเจอพวกสัตว์กลายพันธุ์ และผมต้องเอาชีวิตรอดจากพวกมันให้ได้ และหาทางกลับบ้าน ผมจะเอาชีวิตรอดและหาทางกลับบ้านได้หรือไม่ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ ทุกคนเป็นเวลานานเท่าไหร่แล้ว ที่ผมติดอยู่ที่นี่กับสัตว์ของผม แม่งผ่านไปสองอาทิตย์แล้ว กูติดนี่มานานแล้วเนี่ย สัตว์ก็กลายพันธุ์กันหมดละเหลือก็แค่ไอ้สี่ตัวเนี้ยไร้ประโยชน์ชิบหายเลย แล้วทีนี้กูจะออกมายังไงวะเนี่ย อ้าวแล้วมึงไม่เห็นยานตั้งอยู่โดดๆตรงข้างเหรอไอ้ควายเอ้ย อ้าว ทุกคนขอบคุณที่มาเตือนผมครับ โอเคผมขึ้นยานแล้ว <laughs> ได้กลับบ้านแล้วเว้ย ได้กลับบ้านแล้ว และตอนนี้ผมจะฆ่าพวกมันด้วยปืนเลเซอร์ของผมตายไปเหี้ยว้า สนุกชิบหายเลย ก่อนที่จะกลับบ้านกูขอฆ่าพวกมึงก่อนเลยกัน ตายหมดยังวะ ไหนๆก็จะกลับบ้านแล้วกูขอเก็บเงินเป็นผลสุดท้ายก็แล้วกัน จบสิ้นสักที ฮ่า อิสรภาพกลับบ้านกันดีกว่า